เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำเกลือกันนะคะ น้ำประมาณห้าลิตร เกลือก็ถุงละห้าบาทประมาณสองถุงค่ะ เรามาคนในน้ำให้ละลายแล้วเรามาตั้งให้เดือด เดือดแล้วก็พักให้เย็นแล้วเราจะได้นำมะขามมาแช่
จะไม่ลวกนานนะคะ ลวกนานแล้วทำจะทำให้เนื้อหาย จะทำให้มะมะขามเละ
น็อกน้ำเย็นเลยค่ะเพื่อน เราต้องเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะคะ ไม่นานเดี๋ยวเละ
ยากคือกันล่ะถ้าเอาขึ้นเร็วก็แกะบ่ได้ถ้าบีบเบิ่งแล้วไง
ดึงบ่ออก
พอเขาเดียวหันไปเอาขึ้น
โอ้โหอยู่เนี่ยนี่มันจะได้มันก็ต้องเบิ่นอ่ะ
อันนี้เราแช่น้ำปูนได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง มันจะเริ่มกรอบแล้วนะทุกคน มันจะแข็งๆนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาด แช่น้ำเกลืออีกรอบนะคะ เนี่ยแข็งตัวแล้ว สวยแล้วค่ะเนี่ย
พี่ไปไหนอ่ะ
เราต้องล้างน้ำปูนออก
ได้ที่เป็นอาหารบอก
ขามแช่อิ่ม
อ๋อ อ๋อถามใจอยู่ใช่ไหมทำวันนี้แหละเนี่ย ฉันมาหาเธอได้ก็ดีแล้วฉัน
พูดเหมือนนอนมาก มันไม่กลับไปนอนเลยนะ
นอนอะไรฉันยังไม่นอนถึงเมื่อวาน
ไปนอนอยู่นะ
มันซูมแสงไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องใส่ตะกร้าให้มันแห้งมันมาก่อน ไม่ให้มีน้ำ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแช่น้ำเกลือต่อนะคะ เพื่อนๆ แช่น้ำเกลือไว้อีกคืนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปถึงขั้นตอนทำน้ำตาลแล้วก็แช่น้ำตาลนะคะ